สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารทุกภาคส่วนของจังหวัดอุทัยธานีพบกันในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะกิจกรรมของจังหวัดตามนโยบายรัฐบาลยุทธศาสตร์ชาติและยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องดังนี้นะคะย้อนไปวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะจังหวัดอุทัยธานีประกอบพิธีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพิธีรับเหรียญที่ระลึกพระราชทานเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนและวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปีพิธีทอดพระป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและมอบรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน หนึ่ง เมษายนค่ะซึ่งวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะจังหวัดอุทัยธานีเปิดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกซึ่งจัดงานกันในวันที่ หนึ่งถึงเก้า เมษายนเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกต้นราชวงศ์จักรีส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดค่ะสอง เมษายนเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดอุทัยธานีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระพรชัยมงคลปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำการจัดงานส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย และศูนย์วงเดือนอาคมสุรทันก็จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติแสดงผลการดำเนินงานเพื่อสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ตามแนวพระราชดำริค่ะ หก เมษายนวันจักรีค่ะจังหวัดอุทัยธานีประกอบพิธีบวงสรวงสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกบนพระพลายอดเขาสแกกรังพิธีถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและมหาจักรีบรมราชวงศ์ค่ะและในช่วงเย็นวันเดียวกันนะคะชาวอุทัยธานีกว่า หกพัน คนจากทุกอำเภอรวมใจกันจัดกิจกรรมรำเทิดพระเกียรติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกและมหาจักรีบรมราชวงศ์ค่ะ เก้า เมษายนค่ะท่านผู้ว่านำส่วนราชการท้องถิ่นและภาคประชาชนร่วมพิธีบรรพชาสามเณรและบวชเนกขัมมนารีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์และถวายกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานณวัดจันทรามท่าสุงค่ะยี่สิบห้า เมษายนเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านผู้ว่านำชาวอุทัยธานีประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้ร่มเย็นเป็นสุขตราบจนทุกวันนี้ค่ะกิจกรรมตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดและคุณภาพชีวิตประชาชนหนึ่ง เมษายนศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยของอาคารศาลากลางจังหวัดทั้งการแจ้งเหตุการอพยพหนีไฟ การดับเพลิง การกู้ชีพกู้ภัย เพื่อฝึกความพร้อมในการรับมือหากเกิดเหตุอัคคีภัยค่ะสาม เมษายน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอุทัยธานี ให้บริการตรวจเช็คสภาพรถให้กับประชาชนที่จะเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางในช่วงวันหยุดยาวค่ะ แปด เมษายน พาณิชย์จังหวัดอุทัยธานีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบร้านค้าช่วงสงกรานต์ เพื่อป้องปรามมิให้ร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม เสื้อลายดอก ปืนฉีดน้ำ ฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาหรือว่าเอารัดเอาเปรียบประชาชนค่ะซึ่งวันเดียวกันสำนักงานสถิติจังหวัดก็คิกออฟโครงการสำมะโนประชากรและเคหะ เพื่อให้ทุกภาคส่วนนั้นเห็นความสำคัญ และสนับสนุนการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของประชาชนให้ถูกต้องตามความเป็นจริงค่ะ สิบเอ็ด เมษายนค่ะ พมจ.อุทัยธานีจัดงานวันผู้สูงอายุและมหกรรมวันครอบครัว ภายใต้หัวข้อคุณค่าผู้สูงวัย สานสายใหญ่พลังครอบครัว และรดน้ำขอพร เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้สูงอายุค่ะไปดูเรื่องของความปลอดภัยทางถนนช่วงสงกรานต์นะคะ สี่ เมษายน ท่านรองผู้ว่าสิทธิชัยเทพภูษา เป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการและรณรงค์ป้องกัน ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะและในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนะคะ ท่านผู้ว่าและคณะตรวจติดตามการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมด่านและจุดให้บริการประชาชนช่วงสงกรานต์ พร้อมกับรณรงค์ให้ระมัดระวังขับขี่รถอย่างปลอดภัย เล่นสงกรานต์รักษาวัฒนธรรมไทย ซึ่งในปีนี้สถิติอุบัติเหตุของอุทัยธานีก็ลดลงนะคะ โดยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สาม ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ หก ราย และเสียชีวิต หนึ่ง รายค่ะสิบเอ็ด เมษายน วิทยาลัยเทคนิคอุทัยธานี ก็ได้เปิดศูนย์อาชีวะขนส่งอาสาช่วยประชาชนเทศกาลสงกรานต์ ให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์และรถจักรยานยนต์ เพื่อช่วยให้ประชาชนนั้นสัญจรปลอดภัยค่ะวันสงกรานต์ค่ะ สิบสอง และ สิบสาม เมษายน เทศบาลเมืองอุทัยธานีก็จัดงานประเพณีสงกรานต์สืบสานปีใหม่ไทย ประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทำบุญตักบาตร ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตลาดเมืองอุทัยธานี สรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ไทยค่ะสิบเจ็ด เมษายน จังหวัดจัดพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ให้กับส่วนราชการ กลุ่มผู้ผลิตช่างทอผ้า กลุ่มทอผ้า ผู้ประกอบการโอท็อป เพื่อนำไปเป็นต้นแบบและพัฒนาต่อยอดขยายผล เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นถิ่นค่ะสิบแปด เมษายน สาธารณสุขจังหวัด จัดโครงการเสริมสร้างสุขภาวะคนทุกกลุ่มวัยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี เน้นการดูแลสุขภาพคนไทยทุกช่วงชีวิต แก้ไขปัญหาสุขภาวะที่พบในแต่ละช่วงวัย โดยมีส่วนราชการท้องถิ่นอสม และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมค่ะซึ่งวันเดียวกันท่านผู้ว่าก็นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปมอบเงินและค่าสินไหมทดแทนให้กับทายาทของผู้ประสบภัยเพื่อช่วยเหลือคุณลุงวิชาญจบศรีที่เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหว ทำให้ตึกสตงถล่มที่กรุงเทพมหานครค่ะ ยี่สิบสี่ เมษายน ท่านผู้ว่านำส่วนราชการไปจัดกิจกรรมหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่วัดสาละวนาราม ตำบลหนองจอก อำเภอบ้านไร่ เยี่ยมบ้านผู้ยากไร้ มอบทุนการศึกษา มอบเครื่องอุปโภคบริโภค และเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผอสว ที่มาให้บริการตรวจรักษาฟรีแก่ประชาชนค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด เมษายน จังหวัดอุทัยธานีก็จัดงานเทศกาลวันวานอุทัยภาค สาม ที่ททท.อุทัยธานีร่วมกับจังหวัดจัดงานกันที่วัดอุโปสถารามหรือวัดโบสถ์ ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว แต่ว่าก็สนุกสนาน สีสันสดใสตามสไตล์งานวัดค่ะ ท่านผู้บริหารที่เคารพคะ ผลงานส่วนหนึ่งของทุกหน่วยงานในจังหวัดที่ร่วมกันสร้างสรรค์ ก็เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ชาวอุทัยธานีอยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า ร่วมกันรักอุทัยและสร้างอุทัยกันต่อไป พบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช่ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย